สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับสู่ซุปเปอร์คอมเมนต์ by Supersamart ครับ ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆครับ แข่ง สาม รายการ คว้าแชมป์ได้ถึง สอง รายการ จากหญิงคู่แล้วก็คู่ผสม ยิงเฉพาะหญิงคู่นี่เข้าชิงกันเองเลยนะครับผม ส่วนชายคู่ที่ไม่ได้แชมป์ก็ไม่เป็นไรครับ ฮังการีนี่ต้องถือว่าพวกเขาเป็นต้นตำรับของกีฬาเทคบอลเลยนะครับ ลูกเสิร์ฟก็แรงสักขนาดนั้น และก็นี่ครับ ลูกสกรูถอยหลัง ยอมรับเลยครับว่าไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว แต่ถ้าใครดูถ่ายทอดสดต้องบอกเลยนะครับว่าผู้บรรยายชาวต่างชาตินี่ เขาชื่นชมลีลาการฟาดและก็ตื่นเต้นทุกครั้งกับการทำคะแนนของผู้เล่นเทคบอลของทีมชาติไทย ถึงขนาดที่คนไทยขึ้นรับถ้วยรางวัลนะครับ ผู้บรรยายชาวต่างชาติถึงขนาดบอกว่าดาวดวงใหม่ของกีฬาเทคบอลถือกำเนิดขึ้นแล้ว ยังไม่หมดนะครับ ท่านนี้เองก็บอกว่าว่าเทคบอลเป็นอะไรที่น่าสนใจ แต่การที่ประเทศไทยเข้าชิงกันเองคงบอกได้ว่าอีกไม่นานไทยจะก้าวสู่ทีมชั้นนำระดับโลกแหม่ยิ่งฟังก็ยิ่งภูมิใจมากๆครับกับกีฬาเทคบอลของทีมชาติไทยของเรา และหลังจากนี้ครับมีคอมเมนต์ต่างๆมากมายจากชาวโลกครับ ที่แฟนๆชาวไทยได้ยินได้ฟังคงมีความสุขไปพร้อมๆกันครับ ท่านนี้บอกว่าพระเจ้าเขาส่งไทยมาเพื่อเทคบอลจากกีฬาธรรมดาธรรมดากลายเป็นกีฬาที่ได้อรรถรสและก็ยอดเยี่ยมบินได้สวยงามอะไรขนาดนี้ บางคนก็บอกว่าการเตะลูกจักรยานอากาศแบบนั้นมันทำไม่ง่ายเลย แต่พวกเขาทำมันอย่างง่ายได้ มันช่างน่ากลัวสำหรับทีมอื่นจริงๆ บางคนก็บอกว่าอีกไม่นานไทยนี่แหละจะก้าวสู่อันดับโลกเร็วๆนี้ อย่างไรดีเราไปฟังคอมเมนต์เหล่านี้กันแบบเต็มๆกันเลยครับ ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วไปฟังนะครับ คอมเมนต์จากชาวโลก เมื่อไทยสามารถคว้าแชมป์เทคบอลได้ถึง สอง แชมป์จาก สาม รายการ ไปฟังคอมเมนต์กันเลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ อีกไม่นานทีมชาติไทยจะเป็นอะไรที่น่ากลัวสำหรับเทคบอลโลกแหม่ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วสิครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากีฬานี้ประเทศไทยทำให้มันดูสนุกและก็น่าตื่นเต้นมากๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า เร็วๆนี้ไทยคงฝึกเสิร์ฟลูกพลังม้าให้ได้เหมือนกับฮังการีแหมพี่แกนี่เสิร์ฟแรงจริงครับในประเภทชายคู่ผมนี่ยอมจริงครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในอนาคตอีกไม่ไกลนี้นะไทยนี่แหละน่ากลัวที่สุดสำหรับกีฬาเทคบอล คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากให้ทีมไทยปรับลูกมงอีกนิดนึงค่อยๆเกรงศีรษะแล้วคุณจะได้แต้มจากการมงคอมเมนต์ต่อมาจากแฟนมาเลเซียครับเขาบอกว่าอีกไม่นานนะคู่ชิงชนะเลิศจะต้องเป็นมาเลเซียและไทยอย่างแน่นอนแหมมาเลเซียไทยรอพวกคุณอยู่นะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายุโรปเป็นคนคิดค้นกีฬาเทคบอลแต่อีกไม่นานอาเซียนอย่างอินโดนีเซียมาเลเซียไทยหรือว่าจะเป็นกัมพูชาจะเป็นแชมป์เทคบอลอย่างแน่นอนแอดก็อดสงสัยไม่ได้ว่ากัมพูชาเขาจะเป็นต้นกำเนิดกีฬาเทคบอลหรือเปล่าครับเนี่ยน่าสงสัยจริงครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอาเซียนได้ส่งไทยเข้าร่วมการแข่งขันเทคบอลเป็นทีมแรกและหลังจากนี้มาเลเซียของพวกเรากำลังจะก้าวตามทีมไทยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดูการแข่งขันของประเทศไทยนะมันเหมือนนกอินทรีที่บินอยู่บนฟากฟ้าแหม่แอดก็ว่าอย่างนั้นครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมมาเลเซียของฉันไม่เริ่มมันสักทีที่แอดได้ข้อมูลมามาเลเซียนี่เริ่มแล้วนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโอ้พระเจ้าการเล่นของทีมไทยเหมือนมีการล่องหนเกิดขึ้นพวกเขาบินได้อย่างไม่น่าเชื่อมันน่าตื่นเต้นฉันรักมันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่แปลกใจเลยการโจมตีของทีมไทยที่มันเกิดขึ้นเพราะพวกเขามีกีฬาพื้นฐานที่เรียกว่าตะกร้อ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามาเลเซียและไทยและอินโดนีเซียนะพวกเขาเล่นเทคบอลได้อย่างง่ายดาย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอ้าวเขามาจากประเทศญี่ปุ่นครับเขาบอกว่าว้าวไทยเนี่ยทำให้ฉันสนใจกีฬาเทคบอลมากขึ้นฉันเชียร์ประเทศไทยจากญี่ปุ่นขอบคุณญี่ปุ่นมากๆครับคอมเมนต์ต่อมาครับจากมาเลเซียมาด้วยนะครับเขาบอกว่าอย่าเปลี่ยนกฎกติกาไปก่อนนะรอมาเลเซียด้วยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ประเทศไทยเนี่ยเขาเก่งมากในกีฬาเซปักตะกร้อกีฬาแบบนี้นะแทบไม่รู้สึกอะไรเลยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสุดยอดมันคือสุดยอดแห่งเอกลักษณ์ไม่มีทีมไหนที่โดดเด่นกว่านี้อีกแล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่อยากจะเชื่อไม่กี่ปีไทยสามารถคว้าแชมป์ได้แล้วหรือนี่แม่ก็สุดยอดขนาดนี้ครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ฉันเนี่ยมาจากมาเลเซีย ฉันภูมิใจมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทย พวกคุณทำได้ดีที่สุด รอพวกเราก่อนนะ ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาบอกว่าประเทศไทย คุณทำให้กีฬาเทคบอลดูมีสีสันและก็น่าติดตามมากขึ้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันเดาได้ไม่ยากเลยว่าอีกไม่นานผู้เล่นเอเชียจะเป็นแชมป์เทคบอล การฟาดเทคบอลแบบผู้เล่นไทย มันดึงดูดและก็สร้างมูลค่าให้กีฬาเทคบอลมากยิ่งขึ้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขาใช้เวลาไม่นานทั่วโลกต้องจับตามองทีมไทยให้ดีๆ ครับผม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทักษะใหม่ที่โดนปลดปล่อยเทคบอลขอชื่นชมประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันชื่นชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นประเทศไทยเล่นแบบนี้ มันยอดเยี่ยมมากๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดูว่าอีกไม่นานกีฬาเทคบอลจะถูกครอบงำโดยทีมจากอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารูปแบบกีฬาเทคบอลกำลังจะถูกเปลี่ยนไปเมื่อไทยสร้างการเล่นรูปแบบใหม่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยนี่แหละยกกีฬาเทคบอลขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง พวกเขาทำได้ดีมากและก็น่าตื่นเต้นมากๆ และคอมเมนต์สุดท้ายเขาบอกว่าหลังจากนี้คือวิวัฒนาการใหม่ของกีฬาเทคบอลโดยประเทศไทย เรียบร้อยแล้วครับผม คอมเมนต์จากชาวต่างชาติและก็พี่น้องชาวอาเซียนครับ ที่พูดถึงเทคบอลของทีมชาติไทยแม่ต้องขอปรบมือดังๆให้ทัพนักกีฬาเทคบอลของพวกเราจริงๆครับ ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยสุดยอดจริงๆ เรียกได้ว่าฝรั่งหลายคนหันมาฝึกฟาดกันเพิ่มมากขึ้นเลยทีเดียวครับ กับกีฬาเทคบอลสไตล์ของไทยแลนด์ และหลังจากนี้ครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจและส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับทัพนักกีฬาเทคบอลของทีมชาติไทยครับ ต้องเรียกว่าพัฒนาการต่อไปครับ เพื่อคว้าแชมป์เทคบอลโลกให้มันทุกแชมป์กันไปเลยครับผม ขอเสียงเชียร์เทคบอลกันหน่อยครับผม เทคบอลไทยสู้ๆ วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ